ก็สวัสดีไปยังกับนักเรียนนะครับที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับหรือว่ากำลังหยุดนะครับในช่วงของการหยุดเรียนพิเศษนะครับช่วงของเทศกาลวันโควิดเฮ้ย ไม่ใช่เทศกาลดิจริงๆมันเป็นช่วงของการปิดภาคเรียนนะครับก็อยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาตินะครับมีแมสก็สวมแมสนะครับเว้นระยะห่างนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับผมวันนี้นะครับครูก็จะมา สอนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์กันนะครับในชั้นของม สาม นะครับก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ในช่วงปิดเรียนพิเศษนะครับผมก็เราจะเรียนรู้กันวันที่สี่ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมเลยนะครับโดยครูจะให้เป็นใบงานแล้วก็ให้เป็นอ่าเป็นการเรียนพิเศษไปนะครับก็ขอสวัสดีกับนักเรียนด้วยนะฮะชั้นม สามนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งกว้างนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทด้วยนะครับวันนี้ผมก็ครู Ruksakun singtotong นะครับก็จะมา มาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของ เรื่องของแสง นะครับนักเรียนรู้จักแสงไหมฮะแสงที่เราเคยเห็นนี่มีแสงอะไรบ้าง ลองตอบดูสิ มีแสงอะไรบ้างแสงจากไฟฉายเออใช่นะครับบางคนบอกแสงแดดใช่ไหมใช่นะครับบางคนบอกแสงอะไรอีกแสงเลเซอร์ใช่ไหมใช่นะครับทุกอย่างก็คือแสงหมดเลยนะครับหลายคนก็ คงรู้เนาะระหว่างแสงกับเสียงเนี่ยมันเดินทางต่างกันไหม นักเรียนคิดว่าแสงและเสียงเนี่ยอันไหนที่เดินทางไวกว่ากันเออนะครับนักเรียนคิดว่าอะไรเดินทางไวกว่ากัน นะครับแน่นอนนะครับถูกต้องนะครับแสงจะเดินทางเร็วกว่าเสียงนะครับเห็นไหมเห็นตอนที่เขาจุดพลุไหมครับปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะขึ้นไปแตกปุ้งอะไรเห็นแล้วก่อนเห็นแสงมาถึงแล้วก่อนเสียงจึงปุ้งตามมาเห็นไหมครับแสงเดินทางไวมากเลยนะครับผมเคยดูหนังเรื่อง The Flash ไหมแน่เห็นไหมครับผมก็เป็นแสงไวไวฟิบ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 มากเลยนะครับเดินทางไวมากเลยนะครับอ่ะทีนี้มาเรียนรู้กันเรื่องแสงนะครับหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับขอให้ทุกคนนำนำสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าใครนำหนังสือมีหนังสือก็เปิดเรื่องแสงควบคู่ไปด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เรียนรู้ไปใน PowerPoint ตรงนี้เลยนะครับผม การรู้เรื่องแสงเนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็นสองตอนนะครับก็คือหนึ่งคือจะเรียนรู้เรื่องแสงและสมบัติของแสงนี่ตัวบนนี่นะครับแล้วก็สองคือความสว่างและการมองเห็นสีของวัตถุนะครับสีของวัตถุมีกี่สีที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างแล้วจริงๆมันเป็นสีนั้นหรือเปล่าและสมบัติของแสงแสงเนี่ย เป็นยังไงเรียนรู้กันครับ พร้อมยังครับพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้กันครับนะครับใครที่มี สมุดก็จดไปนะฮะว่าแสงนี่ก็เรียนรู้กันสองตอนนะครับแสงก็แบ่งเป็นเรื่องของแสงและสมบัติของแสงแล้วก็ความสว่างของอ่าความสว่างและการมองเห็นของ สีของวัตถุนะครับผม ครูก็ไม่ค่อยสบายช่วงนี้นะครับไม่ได้ป่วยโควิดนะฮะแต่โรคภูมิแพ้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆจดนิดนึงเนาะอ่ะจดเสร็จแล้ว <laughs> อ่ะนะครับและตอนที่หนึ่งนะครับแบ่งเป็นสามเรื่องนะครับก็แสงและสมบัติของแสงจะแบ่งออกเป็นสามเรื่องครับจดไปเลยครับแบ่งเป็นหนึ่งการสะท้อนของแสงครับ สองการหักเหของแสงและสามประโยชน์จากการสะท้อนและการหักเหของแสงครับสามเรื่องนี้เราต้องเรียนกันในวันนี้นะครับส่วน เรื่องการมองเห็นสีเราเรียนรู้ครับต่อไปกันนะครับวันนี้ก็แต่งตัวมาเรียบร้อยเลยนะฮะใส่ชุดยูนิฟอร์มโรงเรียนบ้านทุ่งกว้างเลยนะฮะเดี๋ยวรอน้องๆจดนิดนึงนะครับผมก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับเราจะไม่ทิ้งกันเนาะนะครับแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลแต่ใจครูอยู่ใกล้เธอเสมอนะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวดูก่อน record มันอัดปะวะ <laughs> นะครับเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงมันอัดปะวะ อ่ามันอัดนะฮะ <laughs> หรือว่าอ่านเพลินอ่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนเรามาดูแบบทดสอบการเรียนนะครับเรื่องแสงและสมบัติของแสงลองตอบดูก่อนนะครับเขียนเขียนตอบตรงไหนก็ได้ตอบไปก่อนนะครับจะตอบกขงอลองตอบก่อนว่าก่อนเรียนเนี่ยนักเรียนเรียนรู้ได้มากขนาดไหนเรารู้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราพอจะได้ยินตรงไหนมาหรือเปล่าหรือเราพอจะเดาแม่นหรือเปล่าเอ่ยต่อมเอ๊ะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ย จะแม่นหรือเปล่าลองมาดูครับ เรื่องแสงและสมบัติของแสงครับข้อแรก อ่ะดูนลินทดลองนำเทียนไขไปวางไว้หน้ากระจกชิ้นหนึ่งปรากฏว่าสามารถนำฉากมารับภาพเทียนไขได้นักเรียนคิดว่านักเรียนใช้กระจกชิ้นใดและภาพที่เกิดควรมีลักษณะใด หนึ่งกอไก่นะครับกระจกนูนภาพหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ สองกระจกเว้าภาพหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ สามกระจกเงาราบภาพหัวกลับขนาดเท่ากันกับวัตถุ สี่กระจกเว้าภาพหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุอ่าบอกก่อนเลยนะฮะห้ามโกงนะฮะเดี๋ยวครูจะเฉลยเลยห้ามโกงนะครับผมตอบข้อไหนใครผิดก็กาผิดไปข้อไหนใครถูกก็ติ๊กถูกไปนะครับอ่ะตอบครับให้เวลาตรงนี้ สาม ชั่วโมง <laughs> ล้อเล่นนะฮะให้หนึ่งนาทีครับจับเวลาครับ ลองดูดีนะครับผมว่า ภาพกระจกเนี่ยมีสองแบบนะครับคือกระจกนูนและกระจกเว้า นะครับก็ มันมีกระจกเงาราบด้วยใช่ไหมอ่ามีสามแบบเลยมีเยอะแยะภาพกระจกมีหลายแบบนะครับแต่ที่เขาให้มาคือมีกี่แบบลองดูมีสามแบบ นะครับผมก็จะเป็นยังไงขนาดยังไงลองดูนะครับนารินนะฮะอ่าหมดเวลานะครับบางคนตอบมาแล้วเนี่ยใครตอบกอไก่ยกมือขึ้น โอ้โหไม่มีใครยกเลยนะฮะใครตอบขอไข่ ขอไข่ในล้าวโอ้มีหนึ่งคนใครตอบขอควาย โอ้นะครับใครตอบงองู ไหนใครไม่ตอบเลยรอเฉลยยกมือขึ้น <laughs> อ่ะมาดูเฉลยกันดีกว่านะฮะจริงๆแล้วนลินทดลองนำเทียนไปวางไว้หน้ากระจกชิ้นหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าภาพสามารถนำฉากเนี่ยมารับภาพเทียนไขได้คือ มาจากข้อ snake ครับงองูครับ กระจกเว้านะครับภาพหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับงองูถูกต้องเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่า เพราะภาพที่สามารถนำฉากมารับได้เนี่ยนะครับแสดงว่าเป็นภาพจริงนะครับซึ่งกระจกที่ทำให้ภาพจริงคือกระจกเว้าและภาพจริงที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพหัวกลับเสมอครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับภาพที่นำมา นำฉากมารับได้เนี่ยนะครับเป็นภาพจริง นะครับผมซึ่งกระจกที่ทำให้ภาพจริงได้คือกระจกเว้า ภาพจริงที่เกิดขึ้นจะทำไม หัวกลับเสมอนะครับผมเยี่ยมยอดทอดกระเทียมพริกไทยมากใครตอบงองูครับเอาไปเลยหนึ่งคะแนนต่อไปขอไข่เอ้ยทุยขอขอสอง <laughs> ส่วนประกอบที่ช่วยสะท้อนแสงในไฟฉายและโคมไฟหน้ารถยนต์ทำมาจากอะไรครับเอ๊ะส่วนประกอบ ไฟฉายโคมไฟหน้ารถยนต์ทำมาจาก กระจกอะไรครับหนึ่งเลนนูนครับสองเลนเว้าสามเลนกระจกนูนครับสี่กระจกเว้าครับอ่ะตอบดีๆตอบดีๆเอ๊ตอบอะไรครับหนึ่งสองสามสี่ตอบไปเลยหนึ่งกกขคงอนะครับกระจกนูนป่ะเนาะบางคนนี่เดินไปหยิบไฟฉายมาดูเลยดิบางคนนี่โอ๊ยแงะไปเห็นรถยนต์กระจกเป็นยังไงวะกระจกเว้าเปล่าวะไฟฉายริมกระจกเว้า หรือว่าเลนนูนเป็นเลนหรือเปล่าว่าไม่ใช่กระจกนี่เป็นเลนเว้าหรือเป็นเลนอย่างเดียวไม่ใช่กระจกเรียกไงวะเอาแล้วครับมีคนสงสัยครับให้เวลาตรงนี้สามสิบวิครับ ไม่ได้สังเกตดูได้นะครับว่ากระจกหรือว่าเลนเนี่ยมันจะแตกต่างออกไป นะครับที่เราเห็นใส่แว่นกันนี่คือเลนยังไงที่เราเห็นในการใช้ เลนในการเล่นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแว่นขยายเนี่ยเป็นเลนแบบไหนแล้วถ้าเรากลับกันเนี่ย มันจะเป็นภาพแบบไหน นะครับผมอ้างหมดเวลานะครับใครตอบข้อหนึ่งยกมือขึ้น ข้อสองข้อสามข้อสี่อ่าเฉลยครับข้อ คอควายครับกระจกนูนครับเห็นไหมครับ เห็นกระจกรถเองไหม เห็นกระจกไฟฉายไหมครับมันทำมาจากกระจกก็คือมันแตกได้นั่นแหละนะครับผมคอควายถูกต้องนะครับเพราะว่ากระจกนูนเนี่ยมีคุณสมบัติทุยมีคุณสมบัตินะครับในการกระจายแสงนะครับและต้องเป็นการกระจายแสงไปทางด้านหน้าของกระจกนะครับซึ่งช่วยให้เรามองเห็นวัตถุต่างๆได้ชัดเจน และในบริเวณที่กว้างขึ้นและเนี่ยสังเกตรถเราเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์กระจกจะเป็นนูนออกมานะครับไม่มีกระจกเว้าเข้าไปเห็นไหม <laughs> มันดูดแสงเข้าไปมันทำให้ไม่มีใช่ไหมแต่กระจกในนูนออกมาก็คือมันจะกระจายแสงเข้าไปนะครับมันจะมีช่องกระจายแสงออกไปนะครับเราสังเกตไฟที่ส่องมาเนี่ยข้างในจะมีตัวช่วยในการกระจายคืออะไรครับบางคนใช้ฟิล์มใช่ไหมสะท้อนแสงบางคนใช้อะไรลูมิเนียมใช่ไหมสะท้อนแสงในการช่วยขยายแสงออกไปดังนั้นนะครับกระจกนูนจะเป็นตัวขยายแสงออกมาจากโคมไฟหน้ารถยนต์ครับปรบมือ ข้อสามนะครับเราจะไปเร็วเลยนะฮะนี่ก็ปาไปเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ถึงเลยนนท์ไม่มีแว่นขยายสำหรับดูของสิ่งเล็กไม่มีแว่นขยายจึงนำเลนส์แว่นตาของสองของคนสายตาสั้นมาส่องแทนแว่นขยายปรากฏว่าใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับหนึ่งโฟกัสไม่มีสองมันเล็กไปสามประเด็นนูนสี่ประเด็นเว้าอ้าวใครจับทริคได้เนี่ยคือรู้เลยครับว่ามันเป็นมันเป็นอะไร นะใครจับเทคนิคในการทำข้อสอบครูสองข้อที่ผ่านมาได้เนี่ยจะรู้เลยว่าครูพูดถึงเรื่องอะไร นะครับผมตอบเลยห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาคำตอบคือมันเป็นเลนส์เว้าครับนี่เห็นไหมนะครับอ่านะฮะเพราะว่าแว่นสายตาของเรานั้นนะครับของคนสายตาสั้นเนี่ยทำมาจากเลนส์เว้านะครับซึ่งภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์เว้าเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับซึ่งไม่ใช่จุดประสงค์เลยในการใช้แว่นขยายที่ต้องการขยายภาพ นะครับเออเห็นไหม ข้อสี่ครับอ่ะอีกสองข้อแว่นขยายที่ใช้สำหรับส่องดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กทำมาจากวัสดุใดและภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพชนิดใดหนึ่งนำมาจากเลนส์เว้าภาพจริงสองหรือขอไข่นะครับกระจกนูนภาพจริงขอควายทำมาจากเลนส์นูนแต่ภาพมันเสมือน งองูกระจกเว้าภาพเสมือนนะครับทำมาจากอะไรนะครับอ่ะตอบไปก่อนนะสิบนาทีเอ้สิบวินะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่งหมดเวลาครับคำตอบคือข้อคอควายเลนนูนภาพเสมือนนะครับเพราะว่าภาพเสมือนเป็นภาพที่เกิดจากเลนนูนนะครับเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับผมทำให้ขยายสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กให้มีขนาดใหญ่ขึ้นได้แน่นอนครับเขาบอกคิดง่ายๆเลยครับภาพเสมือนคือเกิดจากเลนนูนนะครับผมมันมีทำให้ทำให้วัตถุที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันขยายขึ้นนะครับจำไว้เลยนะฮะเลนนูนทำให้ขยายขึ้นนะครับผม ใหญ่ขึ้นเอง อ่ะข้อสุดท้ายนะครับหลักการสร้างใหญ่อ่าสร้างเส้นใยแก้วนำแสงที่สุดคืออะไรครับโอ้โหคำตอบแล้ว ไม่เป็นไรนะครับหนึ่ง ให้ลำแสงตกกระทบภายในเส้นใยโดยมีมุมตกกระทบเล็กกว่ามุมวิกฤตอ่ะอันนี้ครูจะไม่อ่านให้เราทำมันเองเนาะนะครับเพราะว่าที่ครูอ่านเธอยิ่งงงแน่นอนนะครับอ่ะดูดีครับหลักการสร้างเส้นใยนำแสงที่สุดคืออะไรครับเส้นใยคือเส้นอะไรครับเส้นใยก็จะเป็นเส้นนำแสงเนี่ยนะครับบางคนบอกเส้นใยเหมือนไอ้สไปเดอร์แมนปล่อยปิ้วได้ไหมอ่ะไม่ได้ให้เวลาทำตรงนี้หนึ่งนาทีครับจับเวลาเดี๋ยวครูกินยารอ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนวลน้องนั้นมาเมื่อไหร่ ทำไมไม่ทักไม่ทายหรือจำไม่ได้ฉันชื่อติ๊กตอก เพลงอะไรวะ เหลือเวลายี่สิบวิครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม หมดเวลานะครับครูมาดูที่ stream นะ กลัวมันหลุดไปนะฮะครูพูดฟรีนะครับเหมือนคราวที่แล้วคำตอบคือคอควายนะครับให้ลำแสงตกกระทบนะครับผนังภายในภายในเส้นใยนะครับโดยลำแสงจะสะท้อนที่เกิดขึ้นจะต้องมีมุมตกกระทบ โตกว่ามุมวิกฤตนะครับและลำแสงจะสะท้อนไปเรื่อยๆส่วนความรู้นะครับหรือว่าขยายเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเรียนกันในช่วง ต่อไป นะครับผม อ่ะ นักเรียนเคยเห็นแสงอาทิตย์ที่สะท้อนกับกระจกอาคารไหมครับหรือกระจกรถยนต์ไหมนักเรียนเห็นทิศทางของแสงเป็นอย่างไร เห็นไหมครับใครเคยเล่นบ้างล่ะที่รถไปจอดแล้วก็เอากระจกเนี่ย ส่องไปยันอะไรไปยังดวงอาทิตย์ แล้วก็สะท้อนเนี่ยให้ไฟเนี่ยมันโดนหน้าเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับให้แสงมันโดนหน้าเพื่อนเนี่ยนักเรียนคิดว่าทิศทางของแสงเป็นยังไงนะครับทิศทางเป็นไงโมตัวไงทิศทางเป็นไงทิศทางตรงกันข้ามทิศทางสามเหลี่ยมทิศทางแล้วแต่นะครับวิทย์ไม่มีผิดนะครับอ่ะมาดูกัน เมื่อนำกระจกมาส่องตัวเองภาพที่เห็นจะมีลักษณะใด เป็นภาพจริง ภาพเสมือน หรือภาพหัวกลับ เอ๊ะเราเอาเนี่ยสมมติอ่าสมมติอะไรเนี่ยนะสมมติอ่าสมมติครูเอาเอาเอาเนี่ยอ่ะ เอาครีม ใครดูดูข้างล่างนะข้างล่างตรงไหนไม่รู้เนี่ยนะครับเอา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 ยาเนี่ยมาส่องกระจก จะเห็นว่าภาพมันเป็นยังไงเออนะครับตัวอักษรเป็นยังไงดีกว่านะครับไม่เห็นคำตัวเล็กค่ะ <laughs> โอเค นะครับผมนักเรียนเคยส่องกระจกแล้วเห็นเพื่อนที่นั่งด้านด้านด้านข้างหรือไม่ เห็นปะเคยส่องปะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาไงวะส่องกระจกอะนะดูภาพดูหน้ากูเนี่ยเฮ้ย เพื่อนอยู่ข้างมาไงวะเฮ้ยมาไงวะเห็นไหมครับนักเรียนถือกระจกแบบไหนเออถือกระจกแบบไหนสามข้อนี้ไม่ต้องไปตอบมันนะครับผมเขาถามไม่เฉยถือกระจกแบบไหนลักษณะไหนจะเห็นเพื่อนหรือว่าไม่เห็นเพื่อนเห็นตัวเราอ่านะครับผมอ่ะนะครับมาดูเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับการสะท้อนของแสง นะครับเขาบอกว่าเมื่อเราอยู่ในห้องมืดเราจะมองไม่เห็นสิ่งใดเลย ถ้าเราเรียนกดสวิตช์จะเกิดอะไรขึ้นดู อ่านะครับเมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย อ่าก็จะสามารถเห็นสิ่งต่างๆในห้องได้ ปิดปุ๊บ เอาปิดไม่ได้แล้ว <laughs> ปิดปุ๊บไม่เห็นเลย ไม่เห็นใครเลยแต่ถ้าเปิดปุ๊บ นี่จะเห็นสิ่งต่างๆได้นะครับเขาบอกว่าแสงจากหลอดไฟฟ้าทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆซึ่งพลังงานที่เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมครับการเปลี่ยนเป็นพลังงานจะเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานอะไรแสงได้ไหมได้นะครับก็เป็นพลังงานแสงได้ นะครับผม แสงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะครับเพราะว่าจะมีการเดินทางของแสงนะครับหลายแบบหลายรูปแบบเลยนะครับจะมีลักษณะใดนะครับลองดูกันนะฮะนะครับนักเรียนสามารถเรียนรู้จากกิจกรรมต่อไปนี้ครับ นะครับดูตามเลย นะครับสังเกตการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาราบครับ ปัญหาอันนี้นักเรียนอยากจะให้จดนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนก่อนนะฮะเมื่อนะครับในลำแสงตกกระทบนะครับกระจกเงาราบลำแสงจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะอะไร นะครับอุปกรณ์ปั๊บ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 อ่านะครับเดี๋ยวค่อยกลับมากลับมาดูนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกลับมาลอกนะฮะก็ก็มากลับทุยกลับมาหยุดลอกกันนะฮะนะครับผมขั้นตอนนะครับก็ตามนี้นะครับเราก็หยุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยลอกลงไปนะครับผมข้อสองอ่าหยุดลอกลงไปข้อสาม หยุดแล้วก็ลอกลงไปครับข้อสี่อยู่ข้างล่างนี้นะฮะหยุดแล้วก็ลอกลงไปครับ นะครับแล้วบันทึกผล ตีตารางอย่างนี้นะครับตีตารางอย่างนี้ไปเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในช่วงของการเปิดภาคเรียนนะครับว่าการคำนวณนี้มันจะเป็นไปตามนี้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลอกคำตอบไปก่อนก็ได้นักเรียนลอกคำตอบไปก่อนก็ได้เนาะลอกไปก่อนก็ได้นะครับใครหยุดแล้วก็ลอกคำตอบไปก่อนให้เหมือนกันได้นะครับอันนี้คือเป็นมุมนะฮะสิบห้าองศานะครับมุมสามสิบองศา นะครับมุม อ่าห้าสิบองศานะครับนะฮะลองลอกไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทบทวนกัน นะครับผมไปหยุดแล้วลอกเอานะครับ สรุปผลก็ตามนี้เลย นะครับตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับทีนี้เมื่อลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูคำตอบจากการจากการที่เราได้ทำการเอ่ออะไรจากการที่เราได้ทำการทดลองกันแล้วนะครับบอกว่าเมื่อแนวลำแสงจากกล่องแสงตกกระทบกับผิวของกระจกเงานักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง นะครับมีแนวลำแสงพุ่งออกมาจากกระจกนะครับผลสรุปของกิจกรรมก็คืออะไร นี่ นะครับใครจะใครจะทำก็ทำนะฮะใครที่ยังไม่ทำก็ต้องทำอยู่ดีเพราะเดี๋ยวเปิดเรียนมาเราเรียนรู้เรามาทดลองอย่างเดียวเลยทฤษฎีเนี่ยเราจะไม่เรียนกันแล้วเราจะมาทดลองอย่างเดียวเลยเพราะทฤษฎีเราจะเรียนใน ชั่วโมงนี้กันแล้วนะครับผมนะครับ อ่ะหลังจากที่เราลอกการทดลองมาแล้วเนาะนะครับเรามาเรียนรู้กันเรื่องการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาราบนะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะทำเป็น อี พี ต่อไปหรือว่าทำเป็นอ่าทำเป็นการเรียนรู้ในแพทต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ให้นักเรียนกลับไปอ่าไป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 ลอกตรงนี้มาก่อนนะฮะไม่ใช่คำว่าลอกนะฮะไปบันทึกผลนะครับขั้นตอนการทำกิจกรรมนี่นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะฮะถามว่าใครจะลอกวาดรูปได้ไหมได้ครับแล้วก็บันทึกผลนะครับก็ลอกไปก่อนนะครับใช้ปากกาแดงวาดวาดรูปสวยงามนะครับสรุปผลนะครับแล้วก็ค้นหาคำตอบนะครับลอกไปก่อนนะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในชั่วโมงต่อไปนะครับชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนรู้กันนะฮะในเรื่องของการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาราบครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวรู้กันใหม่ในชั่วโมงหน้า อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ